ZAAB TODAY
พ่อจ๋าแม่จ๋าปวดหลังไหมครับ
ปวดครับ
ทำไมเสียงอยู่ใกล้จังเลยพ่อจ๋าแม่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋า
จ๋า
ปวดหลังจากอะไรอ่ะ
ปวดหลังจากการเอ่อใส่ส้นสูงครับ
อ๋อเป็นไปตามอายุป่ะครับพ่อจ๋าแม่จ๋า
สี่สิบกว่าแล้วก็เป็นไปตามอายุครับ
ผมมีตัวช่วยนะครับพ่อจ๋าแม่จ๋า
อยากได้ค่ะ
พบกับอุมิรดา
สวัสดีจ้
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ก๊อฟพี่ชม
สวัสดีครับ
า
พู่คุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชม
อุ๊ย อันนี้ชอบมากมาทีไรนะขายดีสาย
ค่ะ
ใช่
เต็มตลอด
ขายดีมากนะคะตอบโจทย์มากเลยจนวันนี้ต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตอบโจทย์ตอบโจทย์
ค่ะ
อย่างที่บอกเลยว่าอาการปวดคอปวดบ่าปวดไหล่ปวดเอวปวดหลังเนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นกับพ่อจ๋าแม่จ๋าหลายคนหรือบางทีอายุยังไม่ทันเยอะเลย
ครับ
อืม
ออฟฟิศซินโดรม
ใช่ใช่
ใช่
นั่งท่าเดิมนานๆนะคะคุณพ่อคุณแม่หรือแม้กระทั่งคุณลูกทั้งหลายแหละนะคะแต่จริงๆแล้วอาการนี้เกิดขึ้นกับผู้สูงวัยเยอะแล้ว
ค่ะ
ครับ
บางทีเนี่ยอาการป่วยมันทรมานค่ะทร่มานจนบางครั้งคุณพ่อคุณแม่หลายคนกินยาแก้ปวดเอง
ใช
เออ
กินบ่อยๆไม่ดีหรือ
ค่ะ
สะสม
บางทีสะสมอย่างนี้ใช่ไหมคะรู้สึกว่าใช้ชีวิตลำบากเนี่ยโอ้โหเสียค่าใช้จ่ายกันเยอะนะไปหาแบบหมอทีนึงเนี่ยค่าใช้จ่ายแพงเลยเพราะฉะนั้นอะไรที่ดูแลตัวเองได้ดูแลตัวเองดีกว่าเนี่ยค่ะจริงๆแล้วพออายุมากขึ้นแค่พยุงตัวเองให้ขึ้นจากเตียงให้แบบลุกขึ้นเนี่ยก็ยังพยุงร่างกายยากเพราะว่าเมื่ออายุมากขึ้นนะคะคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมร่างกายมันมีความเสื่อมตามวัยเพราะฉะนั้นการพยุงตัวเองเรี่ยวแรงไม่ค่อยจะมีแต่นี่ค่ะอุปกรณ์พยุงหลังจาก
ครับ ครับ ครับ
Heal Life นะคะจะทำให้การใช้ชีวิตของพ่อจ๋าแม่จ๋าง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วใช้งานง่ายมาก
สวมง่ายดีอะ
ค่ะ
ใช่สวมง่ายแค่สาม
ดูจากภาพ ฮะ
step พี่ก๊อฟหนึ่ง
ครับ
สองและสามแล้วก็วันนี้หุ่นไหนไซส์ไหนก็ใส่ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล หรือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ถ้ารอบเอวของคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมตั้งแต่ สามสิบสอง จนถึง สี่สิบแปด ใส่ได้เนี่ยค่ะอย่าปวดอย่าทุกข์ทรมานกันอีกต่อไปวันนี้ให้อุปกรณ์พยุงหลังเป็นของแท้ของจริงสินค้าดีมีคุณภาพมาแบบครบเซตเลย
ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็คือจะมีอุปกรณ์พยุงหลังที่อุใส่ตรงนี้นะคะหนึ่งชิ้นแล้วก็ปกติทั่วไปเขาไม่มีหมอนพยุงหลังแต่อันนี้ให้ไปอีกหนึ่งค่ะมีในส่วนของสายพยุงหลังอีกหนึ่งหนึ่งเซตจะมีสามชิ้นด้วยกันนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าแต่ยังไม่พอปกติแล้วอุปกรณ์พยุงเข่าอะค่ะพี่ก๊อฟค่ะต้องซื้อแยกต้องซื้อเพิ่ม
ครับ
ค่ะ
อ่าอ่า
มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบบาทวันนี้ให้ฟรีนะพี่ชมพู่
อุ้ย
ว้าว
และยังไม่พอคุณพ่อคุณแม่ขาอากาศมันร้อนให้พัดลมตั้งโต๊ะไปอีกหนึ่งเครื่องทั้งหมดเซ็ตใหญ่แบบนี้ปกติแล้วแบงค์เทาแปดใบนะคะเพราะ
อืม
เจ็ดพัน กว่าบาทแต่
ค่ะ
ครับ
เฉพาะที่นี่ตอนนี้ให้พิเศษค่ะเหลือเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบบาท
จริงป่ะเนี่ย
โอ้
เก้าร้อยเก้าสิบบาทพี่ก๊อฟแล้วก็ได้อุปกรณ์แบบครบๆแบบที่คนอื่นเขาต้องซื้อนะซื้อแยก
โอ้โห ครับ
ค่ะ
ซื้อเพิ่มแต่เราไม่ต้องค่ะวันนี้พร้อมจะส่งให้ทั่วประเทศถึงหน้าบ้านจองสิทธิ์รับสิทธิ์ให้ทันแค่เก้าสิบเซตนะคะพ่อจ๋าแม่จ๋า ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ ค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ตรงหน้าจอ add ไลน์ก็ได้ที่ แอท ช็อปมาเนีย เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่หลายคนอ่ะได้ใช้แล้วชอบ
ครับ
จริง
คือบางทีบางคนอ่ะพี่ชมพู่อยากไปไหนกับลูกกับหลาน
อืม
ครับ
พยุงตัวเองไม่ไหวเนี่ยจะไปวัดจะไปทำบุญจะไปเที่ยวเดินเหินไม่สะดวกแล้วคิดดูนะคะถ้าเกิดพ่อแม่เราอย่างเงี้ยจะขึ้นบันไดต้องแทบจะสาวอ่ะขึ้น
เออใช่ใช่
คือมันยกขายากพยุงตัวเองยากพี่ก๊อฟแต่ว่าพอใส่ตัวนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ใส่งานง่ายใส่สะดวกใส่สบายมีทั้งอุปกรณ์พยุงเข่าที่ปกติต้องซื้อแยกซื้อเพิ่มแต่วันนี้
ทรมาน ครับ
เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้เหลือ หกสิบสาม เซตสุดท้าย
โอ้โหว้าว
หกสิบสอง เซตแล้วด้วยให้อุปกรณ์พยุงเข่านะคะจะแบบปลูกต้นไม้เอ่ยหรือบางคนจะยืนผัดอาหารให้ลูกให้หลาน
ครับ
ค่ะ
กิจวัตรประจำวันที่อยากทำบางคนนะคะพี่ก๊อฟ
ฮะ
เอาตัวเองเนี่ยไปเต้นลีลาศ
อืม
เออ
สมัยก่อนพยุงตัวเองจะไปเต้นลีลาศพยุงไม่ไหว
ใช่
ค่ะ
พอมีตัวนี้ค่ะมันช่วยปรับบุคลิกภาพคุณพ่อคุณแม่กิจกรรมอะไรที่เคยทำแล้วมีความสุขวันนี้พยุงตัวเองได้ง่ายกับอุปกรณ์พยุงหลังบางคนไปเที่ยวกับลูกกับหลานบางคนออกกำลังกายบางคนอยากจะไปเต้นลีลาศ
ค่ะ อืม
ฮะ
ไปได้มีความสุขนะคะวันนี้ค่ะคิดดูว่าเนี่ยมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะของคุณพ่อคุณแม่และที่สำคัญตัวนี้มาช่วยปรับบุคลิกได้ดีผู้หญิงใส่ได้ค่ะ
เออดี
ผู้หญิงใส่ได
ผู้ชายใส่ได้
้อืม
ครับ
นะคะแล้วก็รองรับนะคะบางคนเนี่ยคุณพ่อบางคนแปดสิบกว่ากิโลเก้าสิบกว่ากิโลใส่ได้เอาเป็นว่ารอบเอวตั้งแต่
ค่ะ
สามสิบสอง จนถึง สี่สิบแปด นิ้วใช้ได้ใส่ได้และเป็นของแท้ของจริงนะคะคุณผู้ชมคะสินค้ามีคุณภาพจาก Heal life วันนี้ให้ไปเลยค่ะเป็นอุปกรณ์พยุงนะคะช่วงหลังหนึ่งแล้วก็ยังมีหมอนพยุงหลังปกติเขาไม่ให้
ครับ
แต่ของเราให้ใส่สบายนะคะแล้วก็ที่สำคัญมีสายพยุงหลังด้วยหนึ่งเซตจะมีสามชิ้นด้วยกันค่ะพ่อจ๋าแม่จ๋าตอนนี้ล่าสุดเหลือสี่สิบสองเซตสุด
อืม โอ้โ
โอ้โหต้องรีบแล้ว
ท้าย
ฮ
ต้องรีบแล้ว
ต้องรีบแล้วนะคะและตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะโทรให้เร็วเลยนะคะอุปกรณ์พยุงเข่าเก้าร้อยเก้าสิบบาทพัดลมตั้งโต๊ะอีกหนึ่งเครื่องทั้งหมดนี้นะคะเก้าร้อยเก้าสิบบาทกับยี่สิบเก้าเซตสุดท้ายตอนนี้ไปเร็วมากนะคะสายไปเร็วมาก ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ ค่ะปกติแล้ว เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ บาท ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ กับยี่สิบหกเซตนะคะตอนนี้จะหมดแล้วค่ะสแกน
โอ้จะหมดแล้ว
คิว อาร์ Code ตรงหน้าจอโทรมาจองสิทธิ์รับสิทธิ์กันก่อนได้นะคะหรือถ้าเกิด call center รับสายไม่ทันนะคะสแกนตรงหน้าจอเลยย้ำเบอร์กันอีกรอบ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ ค่ะขออนุญาตใส่ให้ดูนิดนึง
ครับ
จะบอกว่าตัวเนี้ยหลาย ๆ คนชอบเพราะอะไรรู้ป่ะ
นี่
มันใส่สบายใส่ง่าย
ค่ะ ใส่สบาย ใช่มันเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของร่างกายไม่ได้รู้สึกอึดอัดเลยนะคะระบายอากาศดีมากแล้วอย่างที่บอกเลยนะคะ
อืม
step การใส่อะค่ะพ่อจ๋าแม่จ๋าตัวนี้นะคะแค่หนึ่ง สองและตัวนี้ค่ะสามแค่นี้เอง
เนี่ย ปรับตามรูป
เออ
ใช่ใช่ใช่ปรับได้เลยรอบเอวตั้งแต่สามสิบสองจนถึงสี่สิบแปดนิ้วใส่ได้เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายแล้วก็อยากจะให้ดูตรงนี้นะคะคือมันยืดหยุ่นดีมาก
ร่างคุณได้เลย
ครับ
แล้วก็ขออนุญาตให้ดูด้านข้างตัวนี้ค่ะระบายอากาศได้ดีนะคะต้องบอกเลยว่าเป็นผ้านีโอพรีนนะคะเป็นเนื้อผ้าที่นำเข้าจากต่างประเทศและขอให้ดูให้ดูด้านหลังค่ะพี่ก๊อฟพี่ชมพู่ตัวนี้แม่จ๋าหลายคนชอบมากเพราะอะไรรู้ไหมคะไอตัวโครงอะค่ะปกติทั่วไปจะเจอโครงเหล็กเวลาแบบเงยปุ๊บมันเจ็บมันกด
ฮะฮะ
มันทิ่ม
หลังใช่ใช่พี่ชมพู่แต่ตัวนี้ค่ะจะมีโครงสปริงนะคะทั้งหมดหกแท่งด้วยกันโครงสปริงด้านข้างแล้วก็โครงตรงกลางเนี่ยจะเป็นพลาสติกคุณภาพอย่างดีเพราะฉะนั้นเวลาเราแบบว่าจะเดินจะวิ่งจะออกกำลังกายมันรู้สึกว่าพยุงหลังได้ดีแต่ไม่กดทับ
ครับ ไม่เจ็บ
ค่ะ
มันคือไม่เจ็บเลยนะคะคือมันประคองหลังได้ดีมากและอยากจะให้ดูเวลาอายุมากขึ้นนะคะตัวนี้แม่จ๋า
อืม
เวลาแบบเราบุคลิกเสียอย่างเงี้ยที่ปวดคอบ่าไหล่เพราะว่าบางทีสรีระพี่ก๊อฟมันผิดธรรมชาติแล้วบางคนพอไม่มีแรงนะคะ
ครับ อ่าใช่
ในการพยุงหลังปุ๊บมันเอ่อกลายเป็นหลังค่อม
ค่ะ
ฮะ
แต่เนี่ยพอใส่ตัวนี้ปุ๊บดึงดึงดึงปุ๊บมันช่วยปรับสรีระนะคะ ให้มีบุคลิกภาพที่ดีขึ้น
ครับ
หลังก็จะมีความตรงมากยิ่งขึ้น ส่วนตรงนี้ระบายอากาศได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นพ่อจ๋าแม่จ๋าอาการของการปวดคอปวดบ่าปวดไหล่ปวดเอวปวดหลังก็จะดีขึ้น เพราะหลังตรงเป็นธรรมชาติมากขึ้น ดังนั้นวันนี้ โทรให้ทันตอนนี้ โอ้โห เหลือประมาณหมด
หมดแล้ว
เอาหมดแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
หมดแล้ว
ขอบคุณค่ะ มากี่ครั้งกี่ครั้ง
เพิ่มได้ไหม เพิ่มได้ไหม
เพิ่มได้กี่เซตคะ
ได้ไหมอีกสักหน่อย
เพิ่มหน่อย
ห้าสิบหรอ
ห้าสิบโอเค
อ่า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 
โอเค
คุณพ่อคุณแม่ขอบคุณจริง ๆ เลยนะคะ วันนี้อูดีใจมาก อยากเห็นแบบคุณพ่อคุณแม่หลาย
ครับ
ๆ คนนะคะ ได้ทำกิจกรรมนะคะ ที่มีความสุขมากยิ่งขึ้น
ครับ
เกษียณอย่างมีความสุขวันนี้นะคะ เก้าสิบ เซตแรกหมดไปแล้วโทรให้ทันค่ะ เพิ่มมาอีก ห้าสิบ เซตเท่านั้น กับอุปกรณ์พยุงหลัง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ หมอนพยุงหลังที่จะช่วยหนุนหลังให้สบายมากยิ่งขึ้น สายพยุงหลังอีกหนึ่งนะคะคือครบเซตเลย
ครับ
แล้วก็อุปกรณ์พยุงเข่าพี่ก๊อฟปกติต้องซื้อแยกซื้อเพิ่มวันนี้ให้ไปเลย
อ๋อ
เก้าร้อยเก้าสิบ บาทแบบฟรีๆ แล้วก็มีพัดลมตั้งโต๊ะอีกหนึ่งเซตใหญ่
ค่ะ
ๆ แบบนี้ เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ ไม่ต้องวันนี้โทรมาทันนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ ค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ ตอนนี้ถ้าเกิด call center รับสายไม่ทันสแกน คิว อาร์ code ก่อนนะคะ จองสิทธิ์รับสิทธิ์ก่อน หรือว่าจะ add ไลน์ที่ แอท ช็อปมาเนีย คือตัวนี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไซส์ M L เอ็กซ์ แอล หรือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เนี่ยใส่ได้รอบเอวตั้งแต่
ครับ
สามสิบสอง จนถึง สี่สิบแปด ตัวพยุงเข่าตัวนี้ปกติต้องซื้อแยกซื้อเพิ่ม แต่
ค่ะ
ฮะ
วันนี้พี่ก๊อฟให้ฟรี
ขอบคุณมากครับ
ให้ฟรีไปพยุงเข่านะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ ใช้งานง่ายใช้งานสะดวกมันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย แล้วก็ระบายอากาศดีด้วยค่ะ
ครับโอ้โหสุดยอดจริงๆคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะ
คุ้มมาก
คุ้มบอกแล้วมาทีไรก็สายเต็มเห็นไหมนี่เขาเพิ่มให้แล้วนะห้าสิบ
ใช่
ค่ะขอบคุณ
เซตสุดท้ายนี่เหลือไม่ถึง ยี่สิบ เซตอีกแล้ว โอ้รีบโทรด่วนเลยนะ
เออ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ หรือว่า ไลน์ แอท ช็อปมาเนียก็ได้ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะ วันนี้ราคาดีมาก ห้าชิ้นอ่ะ
ค่ะ
ครับ
เก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นเอง
เนาะขอบคุณมากคุณอุ
ใช่คุ้มมากขอบคุณ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณครับ
ค่ะพี่ชมพู่ขอบคุณค่ะพี่กอล์ฟคุณพ่อแม่
ะ
ขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นึงนะคะ กลับมากับสีสันโซเชียลค่ะ